สวัสดีครับ จังหวัดสุรินทร์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ซึ่งจะจัดในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ กิจกรรมที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการแสดงความสามารถของช้างนะครับ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ทุกท่านจะได้พบกับ ขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมชาติพันธุ์พื้นเมืองของสุรินทร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์เขมร ลาว กุย และก็ไทยจีนนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ มีพิธี ต้อนรับช้างและเลี้ยงอาหารช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งจะมีช้างกว่า สองร้อย เชือกมาร่วมในกิจกรรมนะครับ บริเวณตั้งแต่หลังสถานีรถไฟจนมาถึงอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางหรือเชียงตุ่มนะครับ และวันที่ สิบแปด ก็คือไฮไลท์เลยนะครับ จะมีพิธีเปิดงานแสดงช้างในเวลา เก้านาฬิกานะครับ โดยท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งก็มาพร้อมกับคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะครับ นักแสดงศิลปินนางแบบชื่อก้องโลกนะครับ จะมาร่วมในพิธีเปิดและร่วมในการแสดงฉากด้วย แล้วก็กิจกรรมในตอนเย็นครับ จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับ บริเวณสนามแสดงช้าง ซึ่งทั้งสองวันนะครับ สิบแปด สิบเก้า นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมในเวทีกลางครับ ปีนี้มีการแข่งขัน กลองยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่นท้องที่ มีการเดินแบบผ้าไหมสุรินทร์ มีการประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆอีกน่าสนใจมากๆ ผมว่าบรรยากาศของปีนี้เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากกว่าทุกครั้งนะครับ ในการนำนักท่องเที่ยวสู่จังหวัดสุรินทร์ แต่อย่างไรก็ตามจังหวัดสุรินทร์เราได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ เราได้มีคณะกรรมการ ชุดรักษาความปลอดภัยในงานช้างนะครับ ประกอบด้วยมีปลัดจังหวัดเป็นประธานครับ แล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจทหารพลเรือน รวมถึงสมาชิกอสด้วยนะครับ ซึ่งจะได้จัดเวรยามในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวภายในงานและภายนอกงานนะครับ โดยภายนอกงานนี้เราจะมีจุดตรวจจุดสกัดทั้งสี่มุมเมืองทางเข้าเลยนะครับ เพื่อตรวจอาวุธ แล้วก็สิ่งเสพติดต่างๆ รวมทั้ง สิ่งที่จะบ่งชี้ว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะนั้น ขอเรียกเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ด้วยความสบายใจด้วยความปลอดภัยด้วยความสุขนะครับ เรามีโรงแรม เรามีร้านอาหาร เรามีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะครับ ก็ขอเชิญชวนทั้งพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยนะครับทราบว่าพี่น้องชาวต่างชาติก็สนใจเยอะซึ่งจะเดินทางกลับมาในช่วงงานช้าง หรือหลังจากงานช้างเสร็จแล้วมาก็สามารถไปเที่ยวที่หมู่บ้านช้างได้ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ครับ